สวัสดีครับ นี่คือรายการ CEO Tip Podcast รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเป็นนักบริหารภายในระยะเวลาเพียง 5 นาที สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ Brand หลายๆคนเริ่มสนใจที่จะทำ Brand เพราะว่าธุรกิจนั้นมีความซับซ้อนและต้องการความเป็นที่โดดเด่นในสังคมของเรา แต่การทำ Brand นั้นกลับมีการเข้าใจผิดอีกจำนวนมาก มันเกิดอะไรขึ้นนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่าให้ฟัง ทำไมผู้บริหารจึงต้องเป็นผู้สร้าง Brand เพราะว่า Brand เนี่ยมันเกิดจากการกำหนดนโยบาย การกำหนดความเป็นตัวตนของธุรกิจหรือของตัวสินค้าที่จะนำเสนอไปสู่สังคมว่า Brand นี้จะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆแล้วเนี่ยจึงกลายเป็นหน้าที่ของผู้บริหาร แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเข้าใจกันก่อนว่า Brand คืออะไร Brand เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าบริษัทหรือสินค้าตัวนี้กำลังจะมอบอะไรให้กับตัวผู้บริโภคที่เกิดขึ้นในสังคม หรือบางคนเขาอาจจะเรียกได้ว่า Brand เป็นบุคลิกภาพของตัวสินค้าหรือของตัวองค์กร หรือบางคนก็อาจจะเรียกได้ว่า Brand เป็นคำมั่นสัญญาที่องค์กรธุรกิจหรือตัวสินค้านั้นได้ทำเอาไว้ด้วยสัญญาใจให้กับผู้บริโภคว่าจะมีการส่งมอบอะไรให้เกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นเนี่ย Brand จึงกลายเป็นตัวแทนเป็นบุคลิกสิ่งที่ทุกคนพยายามที่จะกำหนดเพื่อให้เกิดความชัดเจนและเกิดความแตกต่างระหว่างตัวสินค้าหรือธุรกิจอื่นๆนั่นเอง ในการใช้ Brand ของผู้บริโภคนั้น ผู้บริโภคจะใช้ Brand ทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลยเขาจะรู้ทันทีว่าสินค้าตัวนี้นั้นสามารถเอาไปใช้งานอะไรได้ เมื่อสามารถตอบสนองทางการใช้งานของผู้บริโภคได้แล้วนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มได้รับการตอบสนองทางอารมณ์ เมื่อใช้ Brand นี้แล้วอารมณ์ของเขาจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไร ได้รับการดูแลทางด้านอารมณ์แบบไหน บางคนที่เขาเรียกว่าใช้แล้วมันฟิน ใช้แล้วมันใช่ ใช้แล้วมันโดนแบบนั้นนั่นเอง ในขณะที่ Brand เมื่อทำไปจนกระทั่งมีความเข้าใจอยู่ในวงกว้างแล้ว Brand จะสามารถนำไปตอบสนองถึงความต้องการทางสังคมได้ว่า คนที่ใช้ Brand นี้เขาจะเป็นใครในสังคม คนที่ใช้ Brand นี้เขาจะได้ถูกรับการขนานนามหรือตีตราหรือการยอมรับอย่างไรในสังคมนั่นเอง นี่เป็นการทำงานของ Brand ในทั้ง 3 ด้านที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยธุรกิจหลายๆธุรกิจจึงพยายามสร้าง Brand ของตัวเอง เพื่อให้มีความโดดเด่นทางด้านการใช้งาน ทางด้านการอารมณ์ และทางด้านการสังคมนั่นแหละครับ คนที่จะสร้าง Brand ได้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือทุกคนนั่นแหละที่จะสามารถสร้าง Brand ให้มีความโดดเด่นหรือเด่นชัดขึ้นมาได้ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลย แต่เราทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนมีความชัดเจนขึ้นมานั่นน่ะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ Brand ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แบบที่2เลยก็คือใช้พนักงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานด้านการตลาดและพนักงานด้านการขายคนที่เจอกับลูกค้าและพยายามบอกเรื่องราวซ้ำๆซ้ำๆลงไปให้กับลูกค้าและสังคมหลายครั้งจะใช้วิธีการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์ออกไปตามสื่อต่างๆบอกว่า Brand ของเราเป็นอย่างนั้น Brand ของเราเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่ากลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในการสร้าง Brand ก็คือผู้บริหารนั่นเอง ผู้บริหารจะเป็นคนที่กำหนดทิศทางเป็นกำหนดรายละเอียดกำหนดเกณฑ์การวัดกำหนดตัว KPI ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Brand ถ้าผู้บริหารมองข้ามตรงนี้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงาน Brand จะมีโอกาสที่จะเกิดการกระจัดกระจายหรือลักษณะของ Brand ไม่เด่นชัด Brand ที่มีความสเปะสปะ Brand ที่ไม่ได้สามารถมีความแข็งแรงในการตอบสนองได้จริงๆว่า Brand ตัวนี้คืออะไร ดังนั้นเนี่ยหน้าที่หลักๆเลยของการสร้าง Brand จึงเป็นหน้าที่ของผู้บริหารเป็นหน้าที่ที่ผู้บริหารจะต้องใส่ใจในรายละเอียดว่า Brand นี้เป็นอะไรกันแน่ Brand นี้กำลังสื่อสารอะไรให้กับสังคม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าที่ของผู้บริหารนอกจากจะเข้าใจใส่ใจในรายละเอียดแล้วต้องเข้าใจจริงๆอย่างลึกซึ้งว่าผลกระทบของ Brand สิ่งที่จะก่อให้เกิด Brand มันอยู่ตรงไหนได้บ้างไม่ว่าจะเป็นจุดสัมผัส Touch Point เป็นเรื่องของการสื่อเป็นเรื่องของการกำหนดคุณภาพของสินค้ากำหนดบุคลิกการแสดงออกการสื่อสารขององค์กรไปยังผู้บริโภคและสังคมต่างๆผู้บริหารต้องเข้าใจจุดนี้เป็นอย่างยิ่งต้องมีความไวต่อการตอบสนองต่อสังคมว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนั้นมันใช่ในการที่กำหนดออกมาเป็น Brand ใช่หรือไม่และที่สำคัญสุดท้ายเลยคือผู้บริหารจะต้องไม่เข้าใจผิดว่า Brand เกิดจากการโฆษณาจริงๆแล้วการโฆษณาเป็นแค่เพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้นของ Brand แต่ผู้บริหารเองต้องกำหนดว่าบุคลิกของ Brand บุคลิกของคนการตอบสนองของคนวัฒนธรรมองค์กรและวิธีการทำงานรวมไปถึงคุณภาพของสินค้าและบริการขององค์กรนั้น ทำอะไรให้เกิด Brand นี่คือหัวใจแก่นแท้ของการเกิด Brand ที่แท้จริง วันนี้ก็ขอเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าฝากให้พวกเราและเพื่อนๆให้ฟังประมาณนี้กับผมดร.นาราถ้าคลิปนี้ใช่คลิปนี้ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ